สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับลุงเตี้ยอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ เป็นการเอาถ่านออกจากเตาเผานะครับผลงานของลุงเตี้ยชิ้นโบแดงเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้ผม ค้นเข้าไปได้ตัวนี้เนาะ
เห็นกูไหมนี่
เห็นตัวเนาะ สำหรับท่านไหนนะครับอยากได้ถ่านไว้ใช้งานนะครับก็สามารถมา
โตได้
ติดต่อได้ที่ลุงเตี้ยนะครับบ้านสีดานะครับ แกมีเอาแนวปิดจมูกด้วยฝุ่นหลายเถอะ
อืม
คือตายก็ช่างมัน
ตายก็อย่างมัน
ตายละยายอ้อมมันเป็นโสดมาเลยยายอ้อม ตาเตี้ยบอกว่าตายก็ช่างว่ะ
เท่ดู
อ้าวเจอตรงไหน เดี๋ยวก่อนมาเลือกเอาใช่ไหม แต่งเลยครับ มาเด้อพี่น้องคนไหนอยากได้ทาน ทานพญายเตี้ย ฮะ
ปลาเลื่อนจม
คือมี
กิโล
คือมีตาเตี้ยเอา เบ็ดมาล่อ
แล้วเอาเล่นตลอดเดี๋ยวมันลุกจังหวะ
รถเนี่ย
มันดึงมาจนถึงฝั่งก่อนมันเสียกำลังจะลงไปอุ่มเอามันกระบกอัดไปเลย
นะครับนี่นะครับโอ้วางแรงปวด แตกมันแล้วเขา ขายกระสอบอะไรนะยายเตี้ย
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ นี่นะครับ ร้อยห้าสิบ อันนี้อากาศดีครับ ฝนตกเมื่อคืนนะ ฝนก็ดีแต่หัวปีแรงอีกเนาะปีนี้
ครับ
เขาตายอีก แต่ก็ดีคลายร้อนไปหน่อยนึง อ่า เป็นแท่งเลยนะครับเนี่ย
อืม
มันคิดว่ามีใหม่มันใหม่ไปเนาะเนาะ มันใหม่หมดเลยนะยายอ๋อม
เจอมีไหมหรอก
ฮะ
ไม่เมื่อ
อ๋อ ปล่อยหินมาลูก
แล้วใส่โอ้โห ตามอะไร
นี่นะครับ สำหรับท่านไหนนะครับต้องการ ถ่านลุงเตี้ยนะครับ ก็สามารถมาติดต่อได้นะครับ
ติดต่อได้
ที่
หนองบุตร
สีดานะครับ หรือที่ หนองโบสถ์เลยนะครับ ในราคากิโลละ
ถุงละร้อยห้าสิบแต่ว่าจะรู้ละ
ถุงถุงปานหรือถุง
ถุงปุ๋ย
ถุงปุ๋ยละร้อยห้าสิบ
เออถุงป่านสามร้อย
ถุงป่านสามร้อยนะครับ ต่อได้ไหมสักร้อยยี่ร้อย
โอ้โตจะได้หรือเปล่า กว่าจะฟันฟืนได้น้ำปากน้ำเปิกโอ้มันไม่แพงหรอกร้อยห้าสิบนี่
หลังจากที่เอาถ่านใส่กระสอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะมาเอาไม้ลง เตาเผาถ่านนะครับ นี่นะครับถ่านเมื่อกี้นะครับ ที่เอาออกจากหลุม เตาเผาถ่านนะครับ ก็ได้หนึ่ง สองสามสี่สี่สี่กระสอบปุ๋ยนะครับ กระสอบละร้อยห้าสิบนะครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ ก็ แวะมา ซื้อที่เตาเผาถ่านลุงเตี้ยได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามา ชมบรรยากาศการเอาไม้ลงหลุมเตาเผาถ่านนะครับ วิธีการนะครับว่าทำอย่างไรนะครับ วันนี้ก็จะพาชมบรรยากาศนะครับ เทคนิคการเผาถ่านโดยลุงเตี้ยสีดาบ้านฉันนะครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ สำหรับเผาถ่านแบบวิธีนี้นะครับ นี่นะครับ <coughs> ผลก็ละลืมแหละพี่น้องเอ้ย โอ้หลุมน้อยๆก็เด็ด หลายกระสอบเนาะ วิธีการดูเนี่ยเองจะดูยังไงว่าให้มันดูควัน
ดูก่อน ดูก่อน
ให้ควันมันมดให้ควันมันใสนะ
ใช่ แต่ว่าเอายัง ควันมืด น้ำมันข้างก็มืดมันก็เลยมีสารก่อมะเร็ง
อืม
มีจะแต่ว่ามีสารก่อมะเร็ง
นี่นะครับเผาถ่านไม่ใช่ว่าจะเอาลงหลุมแล้วเผาได้มันต้องมีเทคนิคเทคนิคหลายอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่การเอาลงหลุมนะครับ
ปลอดภัยแน่นอน ไม่อย่างกินเนี่ยปลอดภัยแน่นอน ไม่มีกวน มีแต่ความร้อนพาโดยตรง
ถ่านดีก็ถ้าเอาไปทำกับคงกับข้าวนะครับเอาไป ปิ้งย่างหรืออะไรก็ ปลอดภัยนะครับจากสารก่อมะเร็งหรือว่าสารอันตรายจากควันไม้ควันถ่านนะครับวันนี้นะครับมาพบกับทีมงานนะครับสีดาบ้านฉันนะครับ โอ้ลุงเตี้ยเนี่ยไปเอากล้วยกินน้ำเอากล้วยเขาลม ไปนานแล้วด้วยเนี่ย นี่นะครับเป็นวิธีการเอาไม้ลงหลุมเผาถ่านนะครับ
เขาทั้งคนเขาทั้งทาน
<laughs> เผาทั้งคนเผาทั้งถ่าน <laughs> ต้องจัดเรียงให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ใส่ไปเต็มแล้วก็ปิดไอ้ผุไว้ข้างในเลยตะเตียไม้ที่เอาลงนี่เป็นไม้หลายอย่างหลายประเภทนะครับ
ไม้
อันนั้นไม้อะไรนั่น
ขี้เหล็ก
ขี้เหล็กเนี่ย มีทั้งไม้ขี้เหล็กไม้สแกไม้สมปิเลยครับ เรียงข้างในมันต้องเรียงให้ชิดให้เป็นระเบียบนะครับ อาชีพเสริมเพิ่มรายได้นะครับ ลุงเตี้ยขายไปแล้วสามสิบกว่ากระสอบแล้วนะครับนี่คือวิธีการเรียงนะครับ อ่า นี่นะครับ การเรียงก็ต้องเรียงให้อัดแน่นแน่น
นี่
ชิดนะครับ
ไม่ให้ควันมันออก
ใครบอกลุงเตี้ยไม่เอาถ่านครับ ลุงเตี้ยนี่แหละครับ คนเอาถ่านนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาดูแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
กดติดตามกดกระดิ่งให้ลุงเตี้ยด้วยนะครับ ทีมงานสีดาบ้านฉันนะครับ อย่าลืมกดอะไรนะลุงเตี้ย
กดไลค์กดแชร์ด้วย
กดไลค์กดแชร์ด้วย เอาจริงๆนะ ผมว่าลุงเตี้ยเนี่ยสมควรจะเข้าไปข้างในนะ
เอานะเอานี่ เอาหนีได้ยาวเขาไม่ได้เพราะว่าเราตัวใหญ่
ตัวใหญ่นะ ต้อง
อึดอัด
ให้ลูกน้องเข้าไปใช่ไหม
ลูกน้อง
เออ ต้องให้ลูก
ตายก็ลูกน้องตาย
ให้ลูกน้องเข้าไปนะครับ
เอาไหมนี่แม่สเก็ตดูนี่แม่
งานหนักนี่ต้องให้ลูกน้องเข้าไป
มันเบาก็เอาอยู่
ไม่ธรรมดานะครับลุงเตี้ยมีลูกน้องนะ จ้างมาวันเท่าไหร่ลุงเตี้ย ลูกน้องไง
ช่วยกันทำ
ช่วยกันทำ ลูกน้องเนี่ยมาจากเมียนมาเลย <laughs> หรือมาจากกัมพูชา
เอ้ กัมพูชาดู
<laughs>
เอาหนียิงออกไปตังเลย
มาจากเมียนมานะครับ วันนี้ก็แดดไม่ร้อนนะครับ อากาศชิวๆ ลมเย็นๆนะครับ
เกิดฝนจะตกครับ
เอาละครับ เป็นการช่วยกันทำมาหากินนะครับ
ช่วยกันทำมาหากิน
อย่าลืมนะครับ อย่าลืม
มีอยู่มีกิน
เพื่อนๆท่านไหนนะครับ ต้องการถ่านนะครับ
มาเลยครับ
กระสอบละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ กระสอบปุ๋ยนะครับ
คงไม่แพงครับไม่แพงไม่แพงท่านอยาก
ติดต่อมาได้นะครับ
อยากได้ทันที่
ส่งเคอรี่ไหมแก แกรับส่งเคอรี่ไหม
เออรับรับส่งใครมารับส่งซาเล้งมี
หาว่าไปส่งเคอรี่ไปต่างจังหวัดจังหวัดมันจะได้อยู่นี่
โอ้ส่งไม่ได้ครับมันว่ามัน
หรือหรือให้มาเสือก็บ้านอยากได้มาซื้อเอาที่บ้านนะครับ
ฮะ
ลุงเตี้ยแกส่งไม่เป็นนะครับ นี่นะครับ
เออเอา
ถือว่ายากพอสมควรนะครับ ในการเผาถ่านนะครับ ต้องจัดเรียงให้เป็นระเบียบนะครับ
โอ้เขาได้ง่ายๆเลย
กว่าจะได้แต่ละเตานะครับ ก็ถือว่า
เอาสเกลเลยเนี่ยฮะ
อาศัยประสบการณ์
เกียเออนี่แหละ
ในการเผาในการจัดเรียงพอสมควรนะครับ เพื่อนๆท่านไหนก็มาชมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ลุงเตี้ยด้วยครับสีดาบ้านฉันนะครับ
โอเคครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีรูสามรูนะครับ หนึ่งสองสามรูปล่องควันออกนะครับ เพื่อเป็นการระบายปล่องตรงนี้จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดสำหรับไว้จุดเตาเผานะครับ ขนาดเรื่องจกเนาะ เรื่องจกรู
เห็นรูอะ
เรื่องจกรูเนี่ย ไว้ใจหม่องพุนะครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นขบวนการนะครับ ปิดปากเตาเผานะครับ
มียางในหลุดเลย
เอาฟืนลงเต็มแล้วก็ต้องปิด หลังจากปิดแล้วก็ต้องนำโคลนนะครับ มาปิดไว้แน่นเพื่อไม่มีอากาศเข้าไปได้นะครับ ไม่ให้อากาศเข้าไปแต่ว่าก็ให้ควันที่เผาข้างในให้มันออกมาได้นะครับ อืม นี่นะครับ ต้องใช้ฟางปิดรูก่อนนะครับ แล้วก็ต้องใช้ดินเหนียวปิดอีกรอบ ปรับเข้าให้ ปรับเข้าให้ อืม ทำเหมือนจะมีประสบการณ์นะครับ ปิดไว้สนิท ปิดไว้ให้แห้งเลยนะครับ ป้องกันลมเข้านะครับ ถ้ามีลมเข้าเดี๋ยว ไม่เหลือถ่านนะครับ เหลือแต่ ที่เถ้านะครับ อยู่บ้านนอกบ้านนาเราก็ ขอมีความขยันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองหมดนะครับ ใช้จ่ายไม่เปลืองเท่าอยู่ในเมืองนะครับ ไม่เปลืองเหมือนอยู่ในกรุงเทพนะครับ อยู่ในกรุงเทพก็ต้องใช้จ่ายเยอะกว่านี้นะครับ ค่าน้ำค่าไฟ อยู่บ้านนอกของนาเราเดินไปขอน้ำกินก็ได้นะ อยู่ในกรุงเทพขอไม่ได้นะครับ ต้องซื้อเจ็ดบาทแปดบาทสิบบาทนะครับ นี่แหละการแบ่งปันน้ำใจของคน เมืองกรุง กับคนบ้านนอกมันก็ อย่างว่าเนาะ ใช้ชีวิตอยู่แบบบ้านนอกแบบนี้สบายใจที่สุดนะครับ สักวันหนึ่งคนที่อยู่ในเมืองก็ต้องกลับมาอยู่บ้านนอกนะครับ เมื่อมีอายุที่มากขึ้น นะครับ ก็ต้องออกจากเมืองกรุงมาอยู่ที่บ้านเกิดเมืองนอนของเรานะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ เราต้องวางรากฐานวาง แผนชีวิตไว้นะครับ ช่วงบั้นปลายชีวิตนะ ต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เผาถ่านนะครับ <laughs> แหม พูดมาซะสวยหรูสุดท้ายเผาถ่านขาย กำลังจะจุดนะครับ เพื่อให้ เตาติดนะครับ เผาถ่านก็อย่ามาดราม่านะครับ ไอเรื่องฝุ่น พี อง พี เอ็ม นะครับ ฮีฮิว จักรู <laughs> ขออนุญาตใช้คำของพี่เดชานะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็จุดนะครับ กำลังติดแล้วนะครับ
อ้าว
อืม เริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวก็จุดไฟ พอ อ่า ด้านในติดไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดรูตรงนี้นะครับ ปิดรูตรงนี้แล้วก็ให้มันไหม้ด้านในนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ